ช่วง Magical Inventions
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Magical Inventions ค่ะ เป็นช่วงที่เบสเนี่ยจะมาสอนทุกคนทำงานประดิษฐ์นั่นเองค่ะ หลังจากที่เบสเนี่ยได้ทำสไลม์ Hello Kitty ใน อี พี ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ปรากฏว่าเบสรู้สึกว่ามีบางอย่างเนี่ยที่ไม่ควรจะทิ้งไป มันสามารถใช้ประโยชน์ได้ต่อนะคะ นั่นก็คือตัวไม้ไอติมตัวนี้นั่นเองค่ะ ที่เบสเนี่ยใช้คนสไลม์ค่ะ เบสเลยตัดสินใจที่จะอัดช่วง Magical Inventions ต่อเนื่องเลย เพื่อจะทำงานประดิษฐ์อีกชิ้นหนึ่งจากของเหลือคราวที่แล้วกันนี่ เป็นการใช้ของที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะทุกคน โดยสิ่งของที่เบสคิดได้เนี่ย สิ่งประดิษฐ์อันนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่พันเทปนะคะ ที่พัน masking tape และลายที่เบสเลือกเนี่ย ขอเป็นลาย Little Twin Star แล้วกัน ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์เนี่ยก็จะมีไม้ไอศครีมค่ะ ที่เหลือจากการทำ Magical Inventions อี พี ที่แล้ว นี่ไม่ต้องเปลี่ยนอันใหม่ อันที่สองก็คือกรรไกร ตัวนี้ค่ะเป็นกาวสองหน้านะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ อยากจะทำเป็นลายอะไรก็เอาสติกเกอร์ลายนั้นก็ได้นะคะ กระดาษแข็ง และอันสุดท้ายคือ masking tape ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำงานประดิษฐ์พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นแรกเบสจะหักนะคะ หักเจ้าไม้ไอติมเนี่ย ที่เราใช้งานไปแล้วเนี่ยหักออกนะ ตึกตึก ออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนครึ่งอันที่เลอะเนี่ยทิ้งเขาไปค่ะ แล้วก็เบสเนี่ยจะใช้กรรไกรตัดเขานะคะ จะตัดออกไหมเนี่ย เบสก็ไม่เคยลองทำมาก่อนเลยเนี่ยอันเนี้ย ชุบ เอ้ย ตัดออกด้วย แต่แอบเบี้ยวนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไร เบี้ยวก็ไม่เป็นไรนะ ก็จะเป็นแท่งแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เบสจะเลือกสติกเกอร์ สติกเกอร์คอลเลกชันนี้ ยูนิคอร์นฟรุงฟริงเนี่ย เบสก็ได้มีการอัดคลิปลงช่องเหมือนกันนะคะ ก็มีการรีวิวตัวนี้แหละ ถึงราคา แล้วก็มีลายอะไรบ้างเนาะ แล้วก็เนื้อสติกเกอร์เป็นยังไง แต่ไม่แน่ใจว่า อ่า คิวลงคลิปเนี่ย เขาจะได้ลงก่อนคลิปนี้หรือว่าทีหลังเนาะ ถ้าลงทีหลังก็ไปดูรีวิวย้อนหลัง ถ้าลงก่อนก็ถือว่าได้ดูรีวิวกันมาแล้วนะคะ เบสก็จะไม่ได้รีวิวซ้ำในคลิปทำงานประดิษฐ์เนาะ เลือกลายมาหนึ่งลายค่ะ ที่รู้สึกว่าถูกใจเราที่สุดเลย อืม เอ้ย กิกี้ก็น่ารักนะ ลาล่าก็น่ารัก เขาไม่มีลายคู่กันหรอ มีสิ เป็น Little Twin Star ทั้งทีต้องใช้ลายคู่กันนะคะ เบสเจอแล้ว นี่ลายคู่กัน โอเค เดี๋ยวเบสจะซูมให้ นะคะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเบสจะเอาขอบขอบกระดาษแข็งหน่อยนะ เผื่อว่าคลิปต่อไปเนี่ยถ้าหากว่าใช้กระดาษแข็งเนี่ยจะได้ใช้ด้วยกันได้นะคะ เป็นสายประหยัดสุดๆไปเลย จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเบสจะติดสติกเกอร์เนี่ยลงไปบนกระดาษแข็งนะ กระดาษแข็งใช้สีอะไรก็ได้นะคะ แต่พอดีเบสไม่มีสีอื่นเลยอะเบสก็เลยใช้เป็นกระดาษแบบร้อยปอนด์ที่วาดรูปนะแทนตรงนี้ ติดลงไปเลยค่ะ จากนั้นค่ะตัดเขาออก แต่ว่าจะตัดแบบไหนก็ได้ จะตัดแบบเสมอขอบหรือจะเว้นขอบขาวก็ได้ เบสจะตัดแบบเว้นขอบขาวนะ ได้ออกมาแบบนี้นะคะ นี่ด้วยความที่สติกเกอร์เขาเนี่ย texture เขาวิบวับแวววาวมากๆเลยใช่ปะ ก็จะดูแบบน่ารักมากๆเลย จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเบสนะคะ จะติดเขาลงไปบนไม้ไอติมตรงนี้นะ ก็เลือกวัดขนาดได้นะ ใครว่าไม้ไอติมแบบยาวเกินไปจะตัดเพิ่มก็ได้ค่ะ ก็จะติดเขาด้วยกาวสองหน้าเลย อันนี้คือแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบว่าถ้าหากอยากจะติดสองด้านก็ได้นะ แต่เบสเนี่ยขอติดด้านเดียวละกันนะคะ เนื่องจากวันนี้เนี่ยเวลาที่เบสอัดคลิปเนี่ยเป็นเวลาตีสามแล้วค่ะ ก็คือจะต้องแบบค่อนข้างจะต้องประหยัดเวลานิดนึงนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวกว่าจะเสร็จเนี่ยอีกนานเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ความจริงแล้วอันนี้เสร็จแล้วแหละ แต่ขั้นตอนต่อไปเบสยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งละกันนะ เป็นการพันเทปค่ะ ก็คือเลือกแบบ masking tape ของเราเลย เบสก็จะเลือกเป็นธีม Little Twin Star นะ ก็เลือกเลยนะคะ เบสเลือกเป็นเขียวกับชมพูนี้ละกันเห็นชัดที่สุดเลย มันจะได้กี่อันนะ หนึ่ง สอง อุ้ย เบสว่าอาจจะได้ถึงสามเลยค่ะ อีกอันนึงเนี่ย เอาเป็นสีเหลืองละกัน หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาพันเทปกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน จากที่เขาเนี่ยจะกลายไปเป็นขยะเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำเขาเนี่ยมาเป็นสิ่งประดิษฐ์สิ่งใหม่ได้ด้วยนะคะ เบสเนี่ยก็สร้างขยะมาเป็นช่วง Magical Inventions เนี่ยหลาย อี พี แล้วนะ เบสรู้สึกว่าการซื้อของ Sanrio เนี่ยบางอย่างเนี่ยมันยังสามารถใช้งานต่อได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแพ็กเกจของของที่ดูเป็นพลาสติกธรรมดาเนี่ยเราสามารถดัดแปลงเป็นสิ่งประดิษฐ์ได้หลายชนิดเลย เบสทำให้ดูหลายชิ้นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่ใส่ดินสอนะคะ เป็นคอนโดปากกาเนาะ หรือว่าเป็นอะไรอีกอะเยอะแยะมากมายเลยอะแล้วในคลิปนี้เนี่ยเบสก็นำขยะจากคลิปที่แล้วเนี่ยนั่นก็คือตัวไม้ไอติมตัวเนี้ยที่มันควรจะทิ้งไปแล้วอะแต่เบสสามารถนำเขาเนี่ยมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ได้อีกสิ่งหนึ่งและที่สำคัญคือมันน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนก็ลองไปทำตามกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่าเบสเนี่ยจะมาทำอะไรอีกนะคะไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย